เหล่านี้ไปใช้เพื่อประโยชน์ เด็กๆทุกคน
เมื่อเวลา 13 นาฬิกาของวันที่ 15 กันยายน 2568 คณะกรรมการบริหารศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร ได้มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนของศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดสมุทรสาคร โดยมีนายประพจน์พรพจนี ผู้ตรวจตราสอดส่องศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร เป็นประธานในการมอบทุน ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร สนับสนุนอย่างต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 18 และในปีการศึกษา 2568 นี้ ได้สนับสนุนทุนการศึกษาเป็นจำนวนเงิน 500,000 บาท ซึ่งศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรสาคร ได้ตั้งคณะกรรมการพิจารณา คัดเลือกนักเรียนพิการของศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดสมุทรสาคร มีนักเรียนได้รับทุน 241 คน โดยแบ่งออกเป็นทุนละ 3,000 บาทจำนวน 49 ทุน ทุนละ 2,500 บาทจำนวน 65 ทุน และทุนละ 1,500 บาทจำนวน 127 ทุน ทุนการศึกษาในครั้งนี้มอบเพื่อให้เป็นขวัญกำลังใจ แก่ผู้ที่ได้รับทุนและครอบครัวเด็กพิการ ให้มีพลังใจพลังกายที่เข้มแข็งในการดูแล ส่งเสริมบุตรหลานที่มีความพิการ ให้ได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพ และเป็นการแบ่งภาระค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งของครอบครัวสำหรับการมอบทุนให้กับเด็กนักเรียนของศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดสมุทรสาคร ของทางศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร ได้ทำมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2551 รวมเป็นเงินที่มอบแล้วทั้งสิ้น 3,900,000 บาท